ออดหน้างานแล้วพี่น้องโหดแท้อ๋ออ่า
บ่าวสอนเกิดมาเป็นลูกชาวนา จากพ่อแม่มารดา มาศึกษาอยู่ในเวียงจันทน์
สบายดีพี่น้องหมดสู่คู่สู่คนเนาะตอนนี้บ่าวซอนอยู่ที่บ้านดงพ้าวเมืองไชบูลีแขวงสะหวันนะเขตเนาะคลิปนี้สิพาพี่น้องมาเลาะมาเที่ยวงานบุญบั้งไฟประจำปี มีทางบั้งไฟเล็กและบั้งไฟทอ พี วี ซี หน้างานแล้วพี่น้องโอ้คนหลายวงดนตรีหนุ่มอุบลบ่จูดบั้งไฟจูดอยู่แคมป์ทงนาเนาะบั้งไฟเล็กเป็นส่วนหลายบั้งไฟทอ พี วี ซี ก็มีคือกันวงดนตรีอุบลจากทางหนองบกเนาะคนก็ถือว่าหลายอยู่แต่ว่ายังบ่ซ้ำเขตบ้านบางนาวเนาะพี่น้องบั้งไฟก็บ่หลายซ้ำทางบางนาวตอนนี้บั้งไฟกำลังขึ้นห้างห้างบั้งไฟมีอยู่สองห้างตอนนี้จูดเรื่อยๆพี่น้องจุดแล้วพี่น้องจุดแล้วรอลุ้นว่าสิขึ้นหรือสิแตกมีหวาดเสียวตลอดได้บั้งไฟเล็กเนี่ยมันเลยลุ้นเนาะเป็นบั้งไฟที่พี่น้องชาวบ้านเฮ็ดเองเอามาแข่งขันกันเนาะโดยที่บ่ได้ผ่านค่ายบั้งไฟต่างๆบั้งไฟเล็กส่วนหลายเนาะหางยาวเป็นต้นฉบับของบั้งไฟแบบดั้งเดิมเนาะตอนนี้บั้งไฟกำลังขึ้นห้างสองบั้งพร้อมกันเลยพี่น้องบั้งไฟเล็กทางนั้นเนาะพี่น้องชาวบ้านดงพ้าวกำลังคึกคืนมวนเซินตอนนี้กลุ่มไผ่กลุ่มลาวเนาะตามกองต้นไม้ห้างบั้งไฟมีอยู่สองห้างห้างน้อยกับห้างใหญ่บางทีบั้งไฟแตกตอนนี้กำลังจูดบั้งไฟเนาะรอลุ้นสิขึ้นหรือสิแตกโหดแท้อ๋อไวใช่ปะอ๋อโธ่มือแห้งขนาดยังอีกบังหนึ่ง ขึ้นเสยสามบังเนาะสามบังจูดพร้อมกันเลยเนาะอีกบังหนึ่งนะโอ้ขนาดแตกหาบอลลบกันได้นี่เฮ้ยโอ้ไม่ยังก็เป็นแบบนี้เอาเลย <laughs> เอาก็เป็นแบบนี้วะโอ้แตกอยู่กลางอากาศอ๋อโหตะลีบังไฟเล็กนี่โอ้โหเอาพี่เดือดขนาดเนาะมีแต่วัยรุ่นกำลังม่วนบังไฟยางอะท่อ พี วี ซี เนาะมาลีอยู่พุ่มไม้พี่น้องเอ้ยโอ้ยฟ้าเลื่อมพร้อมอุ้ยเข้าแล้วพี่น้องเข้าแล้วเนาะไฟแห้งก็ได้ยานแตกอยู่นี่ ขึ้นแตกพี่น้อง ไฟบอกเข้าซ้ำเนาะ อ่าคิดว่าสิบ่ขึ้นขึ้นเสยญาติกันบังไฟขึ้นห้างพี่น้องเอ้ยบังไฟยังหลายวงดนตรีก็ยังบ่ทันได้เปิดเทื่อเนาะไฟดับไฟบ่ทันมาเขาเจ้าบ่มีเครื่องปั่นไฟโจดอีกแล้วพี่น้องโอ้สองห้างห้างหนึ่งห้างต้นไม้นะเขาเจ้าไปไกลต้นไม้จุดเลยอ๋อโหดแท้บังไฟลายเนาะรอลุ้นว่าจะขึ้นหรือสิแตกโอ้โอ้ไปไกลให้ต้นไม้ขึ้นเสยเนาะไกลต้นไม้ก็ขึ้นพี่น้องเอารอลุ้นอาจจะสองบังเนาะอยู่ในห้างอ่ะโอ้เซ็ตยันแตกบ่จักโอ้อ๋อโยังอีกบังหนึ่งโอ้ขึ้นงามขนาดดีใจขนาดเนาะโอ้ม่วนอะไรพี่น้องบังไฟเล็กเนาะหวาดเสียวจะมันแตกละญาติเอาบังไฟขึ้นห้างบังไฟยังหลายไฟเอาขึ้นก่อนได้จูดก่อนเนาะไฟเอาขึ้นบ่ทันก็บ่ได้จูดสาวบ้านดงพ้าวเป็นตะมวนพี่น้องเอ้ยบุญบั้งไฟบ้านดงพ้าวสำหรับคลิปนี้มาเท่านี้บางสอนขออนุญาตปิดคลิปไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่ขอขอบใจทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อสำหรับคลิปนี้สบายดี